โอ้ ปลาขอนพี่น้องครับโอ้เสียดายเด้ โอ้โห ได้ปะ สวัสดีครับกันแล้ว เดี๋ยวเร็วๆพ่อถ่ายคลิปแล้ว ดีดีดี ดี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  จ้าสวยก่อน สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องรัฐประสาทศิลป์ครับพี่น้องครับนะครับ วันนี้พามาวาดเขาสามเขานะครับ
ดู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 
โอ้ย
พ่อดูพ่อดู พ่อดูหนู
มาปลูกต้นย่าง มาปลูกต้นย่างยังไงปลูกกลางกันแท้บัดเนี่ย เนี่ย กันมันใหญ่ขึ้นนี่เป็นของผู้ใดเนี่ย โอ้ตายตายตาย แบ่งกันบ่ได้ดอกมันงำเขา ปลูกมันก็ต้องปลูกฟังเจ้าของ กันแท้ เอาไว้ย่างมันเป็น ของคนละเครื่องอยู่แล้วกันแท้ พี่น้องครับพาสามเขานี่ แม่ไปบอกสาม คนละแผนกนะครับผม คนละแผนก ไป
พ่อมีกับพ่อแล้วนี่เบิด
พูน
อยู่ไส
บ่เบิ่งซั่นบ่
อยู่ไสอีก
นั่นเด้บ่งเขียวๆน่ะ แม่นเบิดได้นั่น
ยังหวานว่าตะเละ
โอ้ ผมหว่านปุ๋ยนะครับ หว่านปุ๋ยแล้วเรียบร้อยนะครับผม ผมหว่านปุ๋ยยูเรียนะครับหว่านปุ๋ยรอบแรก แล้วผมก็เอาขี้หมูมาใส่น้ำนะครับ ขี้หมูมาใส่น้ำ เอาลุ่นเบิงปีนี่นะครับเป็นหน้าปีพี่น้องครับ สิได้จักกระสอบ หน้าบงนี้นะเขางามอยู่ได้พี่น้องครับแต่ว่า สิ่งแวดล้อม พื้นที่รอบข้างนะครับ บ่ค่อยอำนวยความสะดวกปานใด นะครับเพราะเราหว่านรอบแรก น้ำกระปูเจาะกันแท้ขาด เจาะเป็นหูบักใหญ่น้ำหงนะครับ นี่นะครับพื้นที่รอบรอบนะครับมันก็สิเป็นประมาณแบบเนี้ย จริงๆเราเข้าตรงนี้งามนะ ต้องให้เขาเฮ็ดเบิดก่อนนะครับ ให้ รอบข้างเขาเฮ็ดเบิดก่อนเขาจะไม่เฮ็ดนะครับก็ค่อยปรับไปแล้วพี่น้องครับนะครับ เราก็เริ่มเฮ็ด นี่นะครับ <laughs> พาไปฝนมานะครับ ดีเนี่ยมื้อนี้บ่แดดเด้อพี่น้องครับปดนะครับ นี่เพิ่นมาปลูกต้นยางนานะครับปลูกในกันแท้ แต่ว่าปลูกกลางกันแท้เด้ ก็บ่ฮู้ว่าจั่งใดนะ หรือ แปลว่าจั่งใดล่ะอาจสิบ่แม่นคนละครึ่งจั่งซี้บ่หรือจั่งใดบ่แน่ใจนะครับ นั่นละเวิ้งบักใหญ่ล่ะ นั่นดิเขียวๆทางกลางอ่ะแม่นเบิดต้นหน้าเจ้าน่ะ ซี้ไปทางหน้าอีก แม่น แล้วก็มุมพุ่น อู้ นี่ นะครับ กันแท้บักใหญ่ เนี่ยช่วงเนี่ย มุมเนี่ยนะครับ ไปเกือบหอดเครื่องกันหน้านะครับ จังได๋ก็บ่อยู่ นะครับ เอาน้ำจังได๋ก็บ่อยู่ อันนี้ก็ว่านรอบสองนะ ว่านสองรอบคือกันเด้แต่ว่า หม่องมันเกิดก็เกิดไปหม่องแจมว่านใหม่ก็ว่าน นี่นะครับพาชมบรรยากาศนะครับ ฟังเสียง เสียงเขียดมันห้อง เสียงเขียดจีน่าห้อง นี่เด้อเพิ่นสาม แม่ว่าเพิ่นสามหม่องนี้หนึ่งสองสาม สามหม่องน้อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปมุมพุ่น เพราะว่ามุมพุ่นเป็นมุมที่น้ำ สิไหลออกนะครับ ขึ้นเหลืองเบิดนะครับ หว่านปุ๋ย เดี๋ยวลุ้นด้วยกันนะครับ ปีนี้เป็นนาปี เฮาสิได้จักกระสอบ ปีแรกเมื่อกี้นี่เฮาได้ หน้าแล้งเบิ่งหนึ่งหั่นเฮาได้จักกระสอบวะ ปูนเกือบ20อยู่เด้15สอบ มมปีนะครับ ขาย <laughs> ขายมันครึ่งนึงล่ะ ผมใส่ข้าวเจ้านะครับ บ่ได้แม่นข้าวเหนียว แต่ว่าปีหน้าผมสิใส่ข้าวเหนียวอยู่ เพราะว่าหยัง แม่ไปฝนเพิ่นมักกินข้าวเหนียวนะเพิ่นคนอุบล กินข้าวเหนียว แต่หลักๆ พวกผมก็กินข้าวเจ้านะครับ ปลายฝนก็กินข้าวเจ้า ก็เลยบ่ค่อยนี่ บรรยากาศดีพี่น้องครับ ผุ่นเธอนั่งเล่นอยู่ ไปพี่น้องครับ อันนี้เป็นกระสอบขี้หมู ขนขี้หมูมานะครับ เอามาใส่ แจมกับปุ๋ย
พ่อรีบมา
อะไรเธอ
รีบมา น้อยอยากกลับแล้ว
<laughs> เดี๋ยวค่อยกลับ เอาพี่น้องครับนะครับผม มื้อนี้พา มาเลาะนานะครับผม พาชมบรรยากาศทุ่งนานะครับก็สิประมาณนี้อุ้ยเบิ่ง อู้
อะไรพ่อ
ปลาขอนลูก อู้ย คันเฮามามื้อก่อนเนี่ย โอ้ได้ป่นเลยเด้เนี่ย
จับไปป่นเลย
เออ
พ่อจับมันดิ จับ จับ
ฮะฝากต่อพี่น้องสนิทสักก่อนนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ก็ด้วยพี่น้องครับพบกันคลิปหน้านะครับผม
สวัสดีค่ะ
จ้าสวยหน่อยเลย บ๊ายบาย